สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมจะพาทุกท่านมาที่อำเภอแก้งคร้อนะครับ อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะครับ เราก็มาเริ่มต้นกันที่ที่ว่าการอำเภอแก้งคร้อเลยนะครับ ที่ว่าการอำเภอแก้งคร้อก็ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ถนนชัยภูมิชุมแพนะครับ ตำบลช่องสามหมอ อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิ รหัสไปรษณีย์ สามหกหนึ่ง ห้าศูนย์ นะครับสำหรับอำเภอแก้งคร้อนะครับ เราก็มาออกเดินทางเลยนะครับ บนทางหลวงหมายเลขสองศูนย์หนึ่งนะครับ ทางหลวงหมายเลขสองศูนย์หนึ่ง มุ่งหน้าไปข้างหน้าที่มองเห็นก็คืออำเภอแก้งคร้อนะครับ ถ้าผ่านอำเภอแก้งคร้อไปก็จะไปอำเภอภูเขียว ไปอำเภอชุมแพไปโน่นนะครับ ไปตามทางหลวงหมายเลขสองศูนย์หนึ่งนะครับสำหรับทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองศูนย์หนึ่งเป็นสายจากทางต่างระดับสีคิ้วนะครับ ถึงเชียงคาน เป็นทางหลวงแผ่นดินแนวเหนือใต้ในทางตะวันตกของภาคอีสานนะครับ เชื่อมต่อระหว่างภาคอีสานตอนใต้กับภาคอีสานตอนบน เป็นทางหลวงสำคัญในหลายๆจังหวัด โดยผ่านจังหวัดนครราชสีมา ผ่านจังหวัดชัยภูมิ ผ่านจังหวัดขอนแก่น ผ่านจังหวัดเลยนะครับ มีระยะทางตลอดทั้งสาย สามร้อยแปดสิบสองจุดสองสองแปด กิโลเมตรนะครับ สำหรับทางหลวงหมายเลข สองศูนย์หนึ่ง นะครับ เราก็จะผ่านไปที่อำเภอแก้งคร้อนะครับ จังหวัดชัยภูมิ อำเภอแก้งคร้อก็เป็นอำเภอหนึ่งนะครับ ในจังหวัดชัยภูมิที่มีความเจริญอีกอำเภอหนึ่งนะครับ โดยถือเป็นศูนย์กลางทางด้านการค้าและการศึกษาในเขตตอนบนของจังหวัดนะครับ ที่ตั้งและอาณาเขตของอำเภอแก้งคร้อนะครับ อำเภอแก้งคร้อก็ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของจังหวัดชัยภูมิ มีอาณาเขตติดต่อกับเขตการปกครองข้างเคียงกันดังต่อไปนี้นะครับ ทางด้านทิศเหนือก็ติดกับอำเภอภูเขียว และอำเภอบ้านแท่นนะครับ ของจังหวัดชัยภูมิ ด้านทิศตะวันออกติดกับอำเภอมัญจาคีรี และอำเภอโคกโพชัยของจังหวัดขอนแก่นนะครับ ด้านทิศใต้ติดต่อกับอำเภอคอนสวรรค์ และอำเภอเมืองชัยภูมินะครับ ด้านทิศใต้ ด้านทิศตะวันตกก็ติดกับอำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับ สำหรับที่มาของชื่อนะครับ แก้งคร้อเป็นคำผสมมาจากคำว่าแก้งนะครับก็หมายถึงแก่งนะครับ ซึ่งออกเสียงในสำเนียงอีสานว่าแก้ง และ คำว่าคล้อมาจากชื่อของต้นตะคร้อนะครับ ซึ่ง เมื่อนำมารวมกันแล้วก็จะได้ความหมายว่า บริเวณแก่งนะครับที่มีต้นตะคร้อใหญ่อยู่นะครับก็คือบริเวณหนองน้ำนะครับที่มีต้นค้อนะครับต้นค้อใหญ่อยู่นะครับก็รวมกัน จึงเรียกว่าแก้งค้อนะครับแก่งค้อนะครับก็ เพี้ยนมาเป็นแก้งคร้อนะครับ สำหรับประวัติเดิมทีท้องที่อำเภอแก้งคร้อทั้งอำเภอถูกรวมอยู่ภายใต้การปกครองของตำบลกวางโจนอำเภอภูเขียว นับตั้งแต่มีการปฏิรูปการปกครองมาเป็นจังหวัดอำเภอและตำบล ซึ่งเหตุที่เป็นเช่นนี้อาจเนื่องมาจากในสมัยก่อนท้องที่แถบนี้ยังมีราษฎรเข้ามาจับจองพื้นที่อาศัยทำกินอยู่อย่างเบาบางนะครับมีส่วนน้อยนะครับ จนกระทั่งในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด จึงได้มีการจัดตั้งตำบลแก้งคร้อ ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นตำบลช่องสามหมอขึ้นมา โดยแบ่งท้องที่บางส่วนมาจากตำบลกวางโจน ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า มีการแบ่งพื้นที่บางส่วนของตำบลกวางโจนมาจัดตั้งเป็นตำบลขึ้นอีก นั่นคือตำบลหนองสัง และในปีถัดมานั่นเองก็ได้มีการแบ่งเอาท้องที่ตำบล แก้งคร้อบางส่วนจัดตั้งเป็นตำบลหนองขามขึ้นมาอีกแห่ง แสดงให้เห็นว่าท้องที่ แถบนี้นะครับเริ่มมีราษฎรเข้ามาอยู่อาศัยเพิ่มจำนวนมากขึ้นนะครับ การที่ทั้งสามตำบลที่ถูกจัดตั้งขึ้นมาใหม่นี้นะครับ มีมีพื้นที่รวมกัน กว้างขวางและอยู่ห่างไกลจากที่ทำการอำเภอภูเขียวในขณะนั้นนะครับทำให้ ราษฎรที่ต้องไปติดต่อราชการในอำเภอภูเขียว ได้รับความลำบากจากการเดินทาง ดังนั้นในวันที่ สิบหก สิงหาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหนึ่ง ทางราชการจึงได้ รวมเอาท้องที่สามตำบลนี้คือตำบลช่องสามหมอตำบลหนองสัง และตำบลหนองขามจัดตั้งเป็น กิ่งอำเภอแก้งคร้อขึ้นมา และใช้เวลาเพียงปีเดียว กิ่งอำเภอแก้งคร้อก็ได้รับการยกฐานะเป็น อำเภอแก้งคร้อในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสอง อำเภอแก้งคร้อที่ถูกตั้งขึ้นมาใหม่นี้นะครับก็ยังเหลือพื้นที่ว่างเปล่าที่ยังไม่ถูกจับจองทำกินอยู่เป็นจำนวนมาก ดังนั้นจึงมีราษฎรจากอำเภอใกล้เคียง ไม่ว่าจะเป็นอำเภอภูเขียว อำเภอคอนสวรรค์ อำเภอเมืองชัยภูมิ หลั่งไหลเข้ามาจับจองพื้นที่ทำกินเป็นจำนวนมาก ทำให้ท้องที่อำเภอแก้งคร้อได้รับการพัฒนาทางด้านเกษตรและการค้าอย่างรวดเร็วนะครับ จากจำนวนประชากรที่เพิ่มสูงขึ้นอย่าง ต่อเนื่องทำให้ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสาม ได้มีการจัดตั้งตำบลเพิ่มขึ้นมาพร้อมกันอีกสามตำบลก็คือตำบลนาหนองทุ่ม ตำบลหลุบคา และตำบลบ้านแก้ง เพื่อให้ง่ายต่อการจัดการปกครอง และในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ก็ได้มีการจัดตั้งตำบลโคกกุงขึ้นมาอีกแห่งนะครับ เมื่อพื้นที่ราบใต้เชิงเขาภูแลนคา เริ่มถูกจับจองทำกินจนไม่เหลือที่ว่าง ดังนั้นจึงมีราษฎรบางส่วนอพยพขึ้นสู่เทือกเขา ภูแลนคา เพื่อแผ้วถางพื้นที่ทำมาหากินและอยู่อาศัย ต่อมาเมื่อมีจำนวนราษฎรเพิ่มมากขึ้นทำให้ยากแก่การปกครองท้องที่ เพราะเป็นเขตภูเขาสูง ดังนั้นในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จึงได้แบ่งท้องที่ตำบลนาหนองทุ่ม เพื่อจัดตั้งเป็นตำบล เก่าย่าดี และในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ได้จัดตั้งตำบลท่ามะไฟหวานขึ้นมาอีกแห่ง โดยแบ่งพื้นที่มาจากตำบลหนองขาม ตำบลช่องสามหมอซึ่งเป็นพื้นที่เขตเศรษฐกิจหลักของอำเภอ มีประชากรอาศัยอยู่อย่างหนาแน่น ดังนั้นในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม จึงได้แบ่งท้องที่บางส่วน เพื่อจัดตั้งเป็นตำบลขึ้นมาอีกแห่งก็คือตำบลหนองไผ่ ทำให้ปัจจุบันอำเภอแก้งคร้อมีท้องที่ในเขตการปกครองรวมทั้งสิ้น สิบ ตำบลนะครับ คือ หนึ่ง ตำบลช่องสามหมอ สอง ตำบลหนองขาม สาม ตำบลนาหนองทุ่ม สี่ ตำบลบ้านแก้ง ห้า ตำบลหนองสัง หก ตำบลหลุบคา เจ็ด ตำบลโคกกุง แปด ตำบลเก่าย่าดี เก้า ตำบลท่ามะไฟหวาน สิบ ตำบลหนองไผ่ สรุปแล้วอำเภอแก้งคร้อก็มีอยู่ สิบ ตำบล หนึ่งร้อยยี่สิบหก หมู่บ้านนะครับ ส่วนการปกครองส่วนท้องถิ่น ท้องที่อำเภอแก้งคร้อก็ประกอบไปด้วยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอยู่ สิบสอง แห่งก็ได้แก่ หนึ่ง เทศบาลตำบลแก้งคร้อ สอง เทศบาลตำบลนาหนองทุ่ม สาม เทศบาลตำบลหนองสัง สี่ องค์การบริหารส่วนตำบลช่องสามหมอ ห้า องค์การบริหารส่วนตำบลหนองขาม หก องค์การบริหารส่วนตำบล นาหนองทุ่ม เจ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแก้ง แปด องค์การบริหารส่วนตำบล หลุบคา เก้า องค์การบริหารส่วนตำบลโคกกุง สิบ องค์การบริหารส่วนตำบลเก่าย่าดี สิบเอ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลท่ามะไฟหวาน สิบสอง องค์การบริหารส่วนตำบลหนองไผ่นะครับ ก็รวมแล้วมี องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอยู่ สิบสอง แห่งนะครับ ในอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะครับ เป็นอำเภอที่ใหญ่นะครับ เป็นอำเภอที่เป็นศูนย์กลาง หลายๆด้านนะครับ อำเภอแก้งคร้อก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ